สวัสดีทุกๆคน วันนี้นะคะป้าโอ๊ตมีเสื้อจาก SHEIN ทั้งหมด สิบห้า ตัวพร้อมๆนี่เลยนะคะ สิบห้า ตัวนะคะ เอามาใส่ให้ดูนะโอ๊ตก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันว่าโอ๊ตจะใส่ได้ไหมนะคะ เป็นเสื้อ ฤดูร้อนทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ มีเป็นผ้ากำมะหยี่ด้วยสวยๆ น่ารักน่ารักนะโอ๊ตมีเสื้อกำมะหยี่อยู่สองสามตัวเหมือนกัน แต่ว่า เล็กแล้วนะคะ เสื้อตัวเล็ก เสื้อหด คนไม่อ้วน <laughs> มาโอ๊ตจะใส่ให้ดูนะคะว่าใส่ออกมาแล้วเนี่ย จะสวยแค่ไหนนะทุกคน
ตัวนี้เป็นผ้ากำมะหยี่นะคะ ไซส์ S แล้วนะ ไซส์ S แล้วแต่ว่า ขนาดไซส์ S เนี่ย ไม่เล็กเลยนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยนะคะโป๊จะสั่งขนาดตามไซส์ของ รอบอกนะคะ ของรอบอก ตัวนี้ เวลาใส่ออกมาก็สะสวยนะคะ สะสวยเหมือนที่เห็นว่าชอบชอบ แล้วก็แขนเสื้อเป็นแบบจ้ำๆนะคะ เป็นป้ายนะคะ จะมีรูข้างใน จะมีรูข้างในให้เอาสายสอดเข้าไปนะคะ ตัวนี้น่ารักมากเลย เป็นผ้ากำมะหยี่นะคะ แล้วก็มี ย่นย่นเป็นยางยืดนะคะ เป็น แขนซีทรูนะคะ สิ่งที่โบไม่ชอบก็คือไอ้เชือกที่ผูกหลัง ตอนที่สั่งมาโบไม่รู้ไงว่ามันมีเชือกผูกด้านหลังด้วยนะคะ มีไซส์เดียวเป็นเขาเขียน one size นะคะโบก็ คิดว่าโบน่าจะใส่แล้วมันคับมากเลยอะ่ะ ก็ ไม่เป็นไรซื้อมาเอาไว้เผื่อขายหรือให้น้องสาวหรือ ใดๆที่คิดได้ว่าจะทำอะไรให้ใคร แต่พอเอามาลองใส่แล้วเนี่ยเออก็ไม่น่าเกลียดนะ ก็อาจจะเก็บไว้ใส่หรืออาจจะขายใน eBay ก็ยังไม่รู้คิดดูอีกทีนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นผ้ากำมะหยี่เหมือนกันนะคะ ยังอยู่ที่ผ้ากำมะหยี่ สีน้ำเงินนะคะ สวยอ่ะ ตอนใส่ออกมาเนี่ยนะ โบทชอบตรงช่วงหน้าอกไง มันพอดีมากเลยนะ แต่ไอ้ช่วงไหล่เนี่ย มันตก เราก็ต้องปรับมันขึ้นมา ตรงนี้ก็จะถ้าเกิดทำให้มันตั้งๆได้อะก็จะสวยขึ้นนิดหน่อยนะ ทีนี้เวลาใส่ตกแล้วเนี่ยไอ้ตรงนี้มันก็จะห้อยอย่างที่คุณเห็นที่คุณเห็นในภาพที่โบใส่นะคะ โบก็ต้องปรับก่อนนะว่าเออเวลาใส่แล้วมันจะอยู่ยังไงนะ แต่ ถามว่าชอบไหม ชอบชอบมากด้วยค่ะ อันนี้เป็นไซส์ L นะโบคิดว่าถ้าโบสั่งไซส์ M มาเนี่ย ตรงไหล่มันก็น่าจะพอดีกว่า แต่ทีนี้ไอ้ช่วงอกอะ่ะ มันก็จะคับปึ่งมากไปนะ เออ ขนาดมัน ไม่รู้ว่าจะสั่งแบบไหนดี โป๊ดก็กลัวว่าถ้าเกิดสั่งเบอร์เล็กมา มันก็จะคือเบอร์ M ที่พอดีตัวเลยอ่ะ มันก็จะอึดอัดไง เพราะส่วนใหญ่ที่สั่งมาเนี่ย ถ้าสั่งขนาดที่เป็นไซส์ของโอ๊ตเองเลยอ่ะ มันจะรู้สึกอึดอัดเพราะชอบใส่หลวมๆนิดนึงนะ ตัวนี้เอาไว้ใส่เองแน่นอนนะคะ แต่ว่าใส่แล้วเนี่ย มันจะยกขึ้นมาบนไหล่ได้ยังไงไหม คุณต้องติดตามวิดีโอที่โบใส่วันไหนแล้ว แล้วคุณได้เห็นนั่นแหละนะ อันนี้ก็ชอบนะคะ ใส่ออกมาแล้วสวยเชียว ถึงแม้ว่ามันจะเห็นพุงอันกลมกลิ้ง โบทก็โอเคนะ <laughs> เป็นไซส์ M นะคะ ไซส์ M แล้วก็แขนจ้ำๆ ไซส์ M ที่สั่งมาเนี่ยนะ รอบอกก็ยังจะใหญ่กว่า ใหญ่กว่าตัวโอ๊ต ตัวโอ๊ตเนี่ย รอบอก สามสิบสี่ นะ ส่วนใหญ่โอ๊ตจะสั่งที่ สามสิบหก สามสิบเก้า สี่สิบ แล้วแต่ว่าเขามีตัวไหนเล็กสุดอย่างบางตัวเป็นไซส์ เอ็กซ์ เอส เนี่ย แต่รอบอกเขาเป็นขนาด สามสิบเก้า สี่สิบ อย่างเงี้ย โอ๊ตก็จะสั่ง นี่นะคะ สวยอะ่ะ มันก็จะจำเอว แล้วก็ตรงกระดุมแป๊กเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่อยากติดกระดุมก็เปิด เปิดได้ พอเปิดแล้วอะ่ะ ข้างในอ่ะ โป๊ดไม่ใช่เป็นคนที่ชอบใส่โชว์นะ โป๊ดก็คิดว่าโป๊ดจะใส่เป็นเสื้อชั้นในแบบ sport bra มันก็จะไม่เห็นความโป๊ไง แต่ถ้าใครที่ชอบใส่แล้วมีความมั่นใจที่จะโชว์ก็แล้วไปนะคะ อันนี้เนี่ยใส่ตอนฤดูใบไม้ผลิหรือใบไม้ร่วงปลายๆ คืออากาศเริ่มเย็นๆนิดหน่อยยังไม่ถึงกับหนาวมากนะ เออ อันนี้ก็ได้อยู่นะ ชอบชอบชอบ กำมะหยี่ตัวสุดท้ายที่มีวันนี้นะคะ เป็นเสื้อระบาย มันเป็นเสื้อครอปแหละ แต่ป้าโอ๊ตอะสั่งเบอร์ใหญ่มาไง เบอร์ใหญ่กว่าไซส์จริงๆนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ไซส์ L นะคะ ตัวนี้ไซส์ L นะคะ เวลาใส่แล้วเนี่ย ต้องปรับข้างหน้าให้ดี ไม่งั้นมัน มันจะบิดไม่สวยไง น่ารักอะ่ะ เวลาใส่นะ มันก็จะเห็นตะขอเสื้อชั้นในข้างหน้า โป๊ดคิดว่าถ้าใส่เป็นลักษณะเกาะอก มันก็จะไม่โป๊ หรือถ้าเป็นลักษณะเป็นเสื้อ sport bra ข้างใน มันก็จะไม่โป๊ เพราะว่าตรงนี้มันจะคว้านลึกหน่อยอะ น่ารัก น่ารัก ชอบ ชอบ ตัวนี้เป็นเสื้อเบอร์ S นะคะ เป็นผ้าไม่ยืดนะ ผ้าเบาๆ บางๆนะคะ มีเป็นระบายระบายที่แขนแล้วก็ผูกด้านหน้านะคะ เวลาพอใส่แล้วเนี่ย ดูสวยอะ ดูน่ารัก แต่ความรู้สึกที่ใส่เนี่ย จะมีความรู้สึกเนื้อผ้าตึงๆนิดนึง เวลาใส่แล้วจะรู้สึกลำบากตอนถอดเฉยๆนะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็น่ารักดีนะ สวยดี <laughs> ใหญ่ ถ้าคุณตัวเล็กกว่าโอ๊ตเนี่ย เบอร์ S นี่ใส่ไม่ได้นะ มันจะต้องหลวมหลุดไหลไปเลย ดอกค่ะดอก ดอก ดอกแดงดอกเขียวน่ารักมากๆเลยตัวนี้เบอร์ L นะคะ ในตัวอย่างภาพเนี่ยด้านหน้าเขาเป็นเหมือนแหลมๆตรงกลางนะ แต่เวลาโบใส่แล้วมันกลายเป็นคอ สี่เหลี่ยม สิ่งที่โบไม่ชอบคืออียางยืดที่แขน เพราะอะไร เพราะแขนโบอะมันอวบไง แขนอวบแล้วมีความรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยนะ ส่วนตรงรัดใต้อกอันเนี้ยน่ารักดีนะ สิ่งที่โบ๊ทไม่ชอบก็คือเวลาโบ๊ทมองตัวเองในกระจกอะดู อ้วนมากๆนะ แต่ทำไงได้เป็นคนที่มีพุงตรงนี้มันก็ต้องอ้วนใช่ป่ะ แต่ดูภาพจากที่ใส่วิดีโอ ให้ดูเนี่ยนะ ก็ไม่ขี้เหร่ใช่ไหม ก็น่ารักดีนะ ตัวนี้เนี่ยโป๊ก็ยังอาจจะเก็บไว้ใส่เองหรืออาจจะประกาศขายยังไม่แน่ใจ เพราะว่าไอ้ตรงแขนยางยืดที่อึดอัดอึดอัดนี่แหละ ถ้าแกะออกอ่ะมันก็น่าจะโอเค มันก็จะเป็นบานๆอ่ะ แต่มันก็จะไม่น่ารักไง แต่โดยรวมแล้วตัวนี้ชอบไหม ชอบ ชอบรูปทรง ผ้าไม่ได้เป็นผ้ายืดนะ แต่ผ้าเป็นผ้าบางๆ เนื้อบางๆ โป๊มีเสื้อ ลายนี้สั่งมาตัวหนึ่ง รู้สึกจะเป็นลักษณะ เป็นกิโมโนมั้งหรือเปล่า จำไม่ได้แล้วอ่ะ แต่จำได้ว่าลายเนี้ยเคยสั่งมาแล้วนะคะ ลายดอกอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นผ้าแบบไม่ยืดนะ แล้วก็เป็นแขนปล่อยนะคะ แขนปล่อย มี ระบายตัวนี้เป็นระบายแบบ ไม่รัดนะ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ยางยืด มันไม่ได้รัดเข้ารูป มันก็จะปล่อยๆทิ้งๆหน่อยนะคะ จะดูใหญ่โค้งๆ แต่ว่าโบชอบอะใส่แล้วมันสบายมาก แล้วก็ข้างหลังเป็นกระดุมนะคะ ตรงที่รัดกระดุมเป็นยางยืดนะคะ ตัวนี้เบอร์ L ใส่สบายมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็น่ารักนะ เบอร์ S นะคะ เวลาใส่แล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันจะพอดีช่วงหน้าอกเล็กน้อยนะ สำหรับคนที่ตัวเล็กแบบรอบอก สามสิบสอง เนี่ยก็จะดูใหญ่หลวมโคกนะคะ หลวมโคกเลย แต่สำหรับป้าโอเนี่ย เบอร์ S กำลังดี ก็จะมีความอึดอัดตรงแขนนิดนึง แขนเป็นยางยืดอีกแล้วนะ น่ารักดีลายเหมือนผ้าปูโต๊ะ <laughs> ลายตารางตาราง เออ น่ารัก เป็นทรงแบบคล้ายๆวินเทจใช่ไหม หรือว่ามันไม่ใช่คล้าย มันคือวินเทจเลยนะ เนี่ย น่ารักนะคะ ตัวนี้ชอบมากๆ ใส่สบาย เพราะว่ามันคือผ้ายืดนะทุกคน ผ้ายืด แต่จากที่คุณเห็นที่โบใส่ ลองใส่เนี่ยนะ จะเห็นเสื้อชั้นใน เพราะเนื่องจากว่ามันมองเห็นเป็น see through นะคะ เวลาใส่ก็ต้องใส่เสื้อชั้นในที่เป็นสีที่เนียนๆไปกับสีเหลืองได้ อย่างเช่นเสื้อชั้นในสีเนื้อ เสื้อชั้นในสีเหลือง หรือสีขาวอ่อนๆเงี้ย แต่ถ้าเป็นสีดำสีเข้มก็จะเห็นทะลุเข้าไปเหมือนกับที่โบใส่นะคะ ก็จะมีระบายทั้งช่วงแขนแล้วก็ระบายทั้งช่วงตัวด้วยนะคะ ตัวนี้โบสั่งเบอร์ M มา เบอร์ M นะคะ น่ารักไหม ลายหวานๆนะคะ ตอนที่โป๊ตดูในรูปเนี่ยโป๊ตไม่รู้หรอกว่ามันเป็นผ้ายืดโป๊ตคิดว่ามันเป็นผ้า บางๆแบบที่ เสื้อไม่ยืดอะนะ คือเรียกไม่ถูกว่าผ้าอะไร แต่พอได้มามันเป็นผ้ายืดอะผ้ายืดมันใส่สบายไง แล้วทรงมันน่ารักไง มีโบผูกตรงกลางด้วย แล้วก็มีระบายทั้งแขนแล้วก็ตรงช่วงตัวนะคะ น่ารักสุดๆเลย ตัวนี้เป็นเบอร์ L นะคะ เบอร์ L ตัวนี้เป็นเบอร์ เอ็กซ์ เอส นะคะ ลายสวย เอ็กซ์ เอส แล้วแต่ก็ยังใหญ่ เขาเขาทำออกมาให้มันมีความหลวมๆโคร่งๆหรือเปล่านี่โป๊ก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเบอร์ เอ็กซ์ เอส เนี่ยยังใหญ่เลยอะโป๊ใส่อะช่วงตัวด้านบนเนี่ยจะหลวมแต่ช่วงด้านล่างเนี่ยโป๊เป็นคนมีพุงอะมันก็จะเห็นรัดที่พุงอะ แต่ถ้าใส่ทับในอะ ก็จะดูดีหน่อยอะนะ แต่ถ้าเป็นตัวสั้นอะมันก็จะดีนะคะโป๊คิดอยู่ไงโป๊อาจจะดัดแปลงเองตัดให้สั้นแล้วทำเป็นระบาย หรือโป๊อาจจะเอาไปโพสต์ขายใน eBay นะคะ โป๊คิดว่าโป๊จะไปโพสต์ขายใน eBay ก่อนแล้วถ้าสักระยะหนึ่งถ้าขายไม่ได้โป๊จะเอามาดัดแปลงตัดแล้วก็ทำข้างล่างให้เป็นระบายเงี้ย ข้างบนมันหลวมอยู่แล้วไง เวลาใส่ออกมาแล้วเป็นระบายอ่ะมันก็จะน่ารักแล้วโป๊ชอบลายผ้าด้วยอ่ะเป็นผ้านิ่มๆใส่แล้วก็รู้สึกเย็นๆนะ ผ้ามันเย็นนะ ถ้าใส่หน้าร้อนนี่ก็จะ สบายมากๆเลยอ่ะ จะไม่เหนียวเหนอะหนะนะ เพราะผ้ามันเย็นโปร่งดีนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่โบชอบมากๆอีกหนึ่งตัวนะคะ แขนยาวเป็นผ้ายืดนะ ผ้ายืดธรรมดานี่เลย ที่สั่งมาเนี่ย เพราะว่าชอบการ์ตูนไง มีการ์ตูนทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ น่ารักสุดๆไปเลย ใส่หลวมๆนะ ใส่หน้าร้อนก็ได้อยู่เพราะว่าผ้าไม่ได้หนานะคะ ครั้งนี้ก็หมดเท่านี้นะคะ มีอยู่ สิบสาม ตัวนะ ไม่ใช่ สิบห้า ตัว ตอนต้นวิดีโอนะคะโป๊บอกว่า สิบห้า เพราะโป๊คิดว่าอีกสองตัวเนี่ยจะมาถึง เร็วๆนี้ ปรากฏว่า ผ่านมาหลายวันแล้ว อีกสองตัวยังมาไม่ถึงนะคะ งั้นโป๊รวบยอดสองตัวเอาไว้ ลองใส่ให้ดูครั้งหน้านะคะ เพราะว่าโป๊ยังมีสั่งไปอีกหลายตัวเลยนะคะ ใครที่ยังไม่เคยลองสั่งเสื้อผ้าใน SHEIN นะ ที่อยู่ที่ไทยหรืออยู่ต่างประเทศ ประเทศไหนๆ คุณก็ไปเช็คดูแล้วกันว่ามี SHEIN ไหม ที่อเมริกามีแน่นอน เพราะว่าอยู่อเมริกานะคะ ไปสั่งดูนะ แล้ว คุณชอบหรือไม่ชอบยังไง ก็ มาบอกกันนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บาย